1 ตุลาคม 2565 เวลา 6:29 น.ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลจะส่งผลอย่างไรกับคุณคนที่เจอคลิปนี้ตั้งใจดูคลิปนี้หรือเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะดาวศุกร์เป็นดาวของความรักนะของเสน่ห์มาดูกันค่ะว่าหลังจากที่ดาวย้ายแล้วเนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้อ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายจะเป็นอะไรโอ้โห ต้องบอกเลยนะเสน่ห์มาเต็มจริงๆนะหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วนะมันเหมือนกับว่าออร่าเสน่ห์ของคุณจะมานะมีคนแชทนะ direct มาหาคุณ direct message มาหาคุณเยอะแยะนับไม่ถ้วนนะ ต้องบอกเลยเสน่ห์ของคุณจะล้นเหลือล้นหลามนะจะมีแต่คนให้ความสนใจโพสต์รูปอะไรโพสต์คลิปอะไรก็มีไลค์รัวๆนะไลค์รัวๆนะมีกดหัวใจกดติดตามกันเยอะแยะมากมายมีแต่คนให้ความสนใจเห็นเสน่ห์ในตัวคุณนะหยิบจับทำอะไรมันมีแต่คนให้ความสนใจมากๆเลยนะขอพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะนอกจากเสน่ห์ที่ล้นหลามล้นเหลือแบบนี้แล้วความรักนะหรือว่า โดยรวมของคุณจะเป็นอย่างไรอีกโอ้โห ต้องบอกเลยนะมีคนอยากจะพาไปเที่ยวมีคนอยากจะพาไปนู่นไปนี่มีคนอยากจะให้เป็นตุ๊กตาหน้ารถหรือบางครั้งบางทีต้องบอกว่ามีคนขอจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้กับคุณ นะต้องบอกเลยนะมีคนเข้าหาเยอะแน่นอนเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะเสน่ห์มาออร่าเกิดอะไรอีกโอ้โห คนรักคนดูแลคนเอาใจใส่มีแต่คนอยากดูแล take care เอาใจใส่ตัวคุณนะหลังจากที่ดาวย้ายอย่างที่บอกไปเลยออร่าของเสน่ห์นะพลังงานของความรักมันล้นเหลือล้นหลามสำหรับคนโสดต้องบอกเลยนะว่า ออร่าของเสน่ห์มาเต็มมากนะจะมีคนเข้ามาชื่นชอบชื่นชมคุณจำนวนมากนะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครเลยนะหนึ่งในนั้นจะมีคนดีแน่นอนคนที่พร้อมทุ่มเทพลีกายนะพลีใจพลีกายให้กับคุณมีแน่นอนส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลย I don't care I don't care นะ <laughs> เพราะว่ามีคนให้คุณเลือกอีกเยอะมากมายนะและเขาเองต้องกลับมาง้อคุณต่างหากนะเขาต้องรีบชัดเจนเนี่ยคุณเลยเพราะว่าคุณมีคนคอยต่อคิวอีกเยอะแยะมากมาย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะต้องบอกความรักโอ้โหชุ่มชื่นนะคนรักจะรักคุณมากรักคุณสุดขั้วหัวใจนะถ้าเกิดทะเลาะกันอยู่งอนกันอยู่ต้องบอกเลยกลับมาง้อแน่นอนนะใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยืนยัน